หนุนนำส่งบุญพลา
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา
ดีนะคะ
ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
พอวันนี้โดยลุงจิมน้องน้ำมนต์และน้องเสียงนะคะ ดูรำนะคะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
มีน้องน้ำมนต์นะคะแล้วก็ลุงจิมมี่นะคะ ก็เก่งนะคะอาจารย์เก่งนะคะรำ
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
เป็นน้องน้ำมนต์นะคะรำนะคะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
มาชุดเขียวเหลือชุดนะคะอาจารย์นะคะรำประจำวันนี้ค่ะ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ของลุงจิมมี่นะ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
น้องก็เก่งนะคะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
แก้บนให้ป้าหน่อยนะครับ
อ๋อ
รับค่าแรงตรงนี้เลยนะครับ เท่าไหร่นะ
โอ้โห
ลองทายได้เท่าไหร่ คนละพัน
โอ้โหดีใจด้วยนะคะ
ของป้าหน่อยนะครับ
ขอบคุณป้าหน่อยแทนน้องๆด้วยนะคะ
โอ้ตาชาญตกใจเลย
นี่นะคะ
อุ้ยอย่าว่าแต่ตาซานเลยแม่ดาก็ยังตกใจเลยค่ะ
คนละพันนะครับ ขอบคุณป้าหน่อยนะครับ ขอบคุณป้าหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ก็ดีใจกับน้องๆด้วยนะคะ ดีใจกับน้องน้ำมนต์ด้วยค่ะ
ป้าหน่อยนะ
โอ้โหขอบคุณป้าหน่อยนะคะใจดีมากๆเลยนะคะ
อ๋อยิ้มเลยยิ้มเลยครับ ยิ้มเลย ขอขนมหน่อยนะขอ
ยิ้มเลย
เดี๋ยวไปแบ่งกันหลังไมค์เนาะ
ลุงจิมลุงจิม
ฮะ
เห็นแล้วว่าคนหล่อคือใคร
ของเราคือใครก็เจ๋ง
ก็ลุงจิมมี่ไง
เอ
โอ้
ย
ปากหวานได้ดิ
ย
ป้อม
นะ
เลขบัญชี
กัน
<laughs>
คนละพันแค่นั้นค่ะ